สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเหมียวจะพาทุกท่านไปดูน้ำตกอีกแล้วค่ะ หลังฝนตกไม่แน่ใจว่าน้ำตกนะคะ จะเยอะหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอลุ้นดูค่ะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยค่ะ ว้าว วันอาทิตย์สายๆบ่ายๆแบบนี้ ทุกท่านท่านผู้ชมที่แวะผ่านมาผ่านไปนะคะ ไม่รู้ว่าทำกิจกรรมอะไรกันบ้างเนาะ สำหรับตัวเหมียวเลือกที่จะมาพักผ่อนกับธรรมชาติใกล้ๆบ้านค่ะ รอดูนะคะ อุ้ยไม่ได้ใส่รองเท้าบูทเลย อุ้ยทางก็ โอ้โห ป่าเขียวมากเลยค่ะ อุ้ย น้ำตกมีไม่เยอะวันนี้ เดี๋ยวเราต้องหาทางไปค่ะ โอ้ น้ำตกไม่มีเลย ฝนตกนะคะ แล้วก็อาจจะ น้ำที่บึงด้านบนอาจจะยังไม่เยอะค่ะ ก็เลยไม่มีเหลือที่ไหลลงมาทางนี้เนาะ ต่างกันมากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองข้ามไปดู ชึบ แปลกมากเลยปีนี้ที่ ฝนมาไม่ถูกต้องตามฤดูกาล ลื่นนิดหน่อยค่ะ <coughs> ชึบ วันนี้หนูทำกาแฟไว้นะคะ แต่ว่าลืมค่ะ รีบเกินไปนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาด้วย สดชื่นมากๆเลย ยุงหรือเปล่าก็ไม่รู้ดูสิคะตัวอะไรคะเนี่ย น่าจะยุงป่านะคะตัวใหญ่มากเลยหรือว่าแมงอะไรก็ไม่รู้ ลื่น โห ตะไคร่น้ำเขียวมากเลยค่ะ โอ้โห แม่เจ้า ลื่นดีแท้ นี่ค่ะด้านล่าง สูงอยู่นะ อือหือ แม่เจ้า ตอนขึ้นกับตอนลงไม่เหมือนกันนะทีนี้ จำไม่ได้ว่าลง เราขึ้นมาทางนั้นเดี๋ยวเราต้อง ลงมาทางนี้เอา อุ้ยลื่น เดี๋ยวเองก็ ลืมไปว่ารองเท้าเรามันไม่ได้แบบว่า จับแน่นขนาดนั้นเนาะ อุ้ยเสียวเด้ <coughs> นี่ค่ะ บรรยากาศ แม่เจ้าเว้ย ลื่นดีแท้ ต้องลงอย่างระมัดระวังค่ะ adventure มากวันนี้ ต้องค่อยๆหาทางลง เพราะว่าลื่นมาก เสียงอะไรอ่ะ น่ากลัว ชึบชึบ ชวับชวับ เอ้ย โอ้ ไม่กล้าขยับแรงนะคะ โอเคค่ะ